ครับสวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊กยูทูบครับของร้านส.สหศักดิ์แทรกเตอร์ครับผม สินค้าใหม่มานำเสนอครับ135ครับผมเครื่องอัดฟางสภาพสวยๆครับใช้งานน้อย ผมนี่ยังไม่บุบนะครับ สวยๆครับ สนใจไปหาไปใช้งานครับ รับรองไม่ผิดหวังครับสภาพใหม่ครับ น้องป้ายแดงครับผมดูยางครับพอครับผม สวยๆครับ สนใจติดต่อมานะครับผม สียังไม่ตลอดนะครับเดิมๆไม่ได้ทำสีครับเดิมๆโรงงานครับผม ภาพโดยรวมครับประมาณนี้ครับผม ราคาอยู่ที่ 285,000 ครับผม ไม่ไกลส่งฟรีเด้อพี่น้อง สนใจทักนะครับผม 0872581257 ครับผม รับสาย 24 ชั่วโมงครับ